สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ หลังจากที่ไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง maruyama นะครับ รุ่น BC 260นะครับ นี่นะครับ อันนี้จอดไว้ตั้งแต่ หมดช่วงไอ้ตัดหญ้าให้วัวนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะประมาณ ช่วงฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็จอดไว้นะครับ นี่นะครับ สายแข็งเลยนะครับ นี่ นะครับ อันนี้สายผมเปลี่ยนออกนะครับ แต่กรองนี้น่าจะยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่า ผมซื้อตัวใหม่มานะครับ ตัวกรองนี้ราคาก็ประมาณ 20 กว่าบาทนะครับ มาทั้งสายนี่นะครับ ก็เอามาใส่แทนกันนะครับ วันนั้นที่เอาไปตัดหญ้านะครับ ตัดแล้วปรากฏว่า สายมันแตกนะครับ แล้วเลยเอาจอดไว้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้สายแข็งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำมันและสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เครื่องตัดหญ้าที่จอดไว้นานแบบนี้นะครับ เครื่องจะสตาร์ท ยากหรือสตาร์ทง่ายนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ เอาเก็บดีนะครับ เดี๋ยวแยกน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันขึ้นแล้วนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ไม่มีที่ ปุ่มกดเปิดนะครับ เพราะว่า จะมีเฉพาะปุ่มกดปิดนะครับ นี่นะครับ ถ้าดับเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้โช้คนะครับ อันนี้ก็ เปิดโช้คปกตินะครับ เดี๋ยวจะลองยังไม่ปิดโช้คนะครับ เดี๋ยวจะเปิดโช้คแล้วสตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ สตาร์ทง่ายเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับ โช้คนี่ยังไม่ปิดนะครับ อันนี้เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองดึงให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ ว่าเครื่อง ที่จอดไว้นานนะครับ จะสตาร์ท ยากหรือสตาร์ทง่ายนะครับ เมื่อกี้ติดไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง เดี๋ยวจะดึงให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับคาบูนี้ผมยังไม่เคยล้างนะครับเพราะว่า เดิมๆเลยนะครับนี่ล้างเฉพาะไส้กรองนี้นะครับ ไส้กรองนี้ก็เอาไปทำความสะอาดบ้างนะครับแต่ตัว เครื่องคาบูนะครับยังไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ที่ใช้งานมานะครับก็มีเปลี่ยน ปมไอ้ตรง ที่ดึงสตาร์ทตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนยกชุดนะครับทีนี้แต่ก่อนเป็น ไอ้ สตาร์ทเบานะครับเป็นลาน เขาเรียก น่าจะเรียก reverse start นะครับ ดึงง่ายมากนะครับตัวนั้นแต่ว่า ผมน่าจะชอบสะพายเครื่องแล้วสตาร์ทนะครับทำให้ ไอตัวดึงสตาร์ทนี่เสียนะครับ แล้ว ค่อนข้างที่จะหาหลายอย่างนะครับผมเลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้น่า จะสักประมาณราคา 200-300 นะครับซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับนี่ นอกนั้นเครื่องก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับกับสายน้ำมันนี่นะครับ สายน้ำมันก็น่าจะเสื่อมตามอายุ นะครับสายมีอายุนะครับเครื่องก็ประมาณ ปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่3แล้วนะครับ นี่นะครับลูกยางกดสตาร์ทไอ้ ลูกยางกดน้ำมันตรงนี้ก็ ยังดีอยู่นะครับยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น้ำมันยังไม่รั่วไม่อะไรนะครับรั่วเฉพาะตัวสายนะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆที่ อยากได้เครื่องตัดหญ้าตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับ นี่นะครับผมก็แนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆอยากใช้นะครับไปหาซื้อ เครื่องตัวนี้มาใช้นะครับใช้ทนนะครับผม ใช้แล้วก็อยากบอกต่อนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ